รู้จักคนที่ชื่อ โมฮาธาไหม ที่นั่นก็มีเรื่องของโมฮาธาเหมือนกัน
ได้ยินเสียงอะไรมะ เสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยวอะไรสักอย่างเนอะ
จวนจวน ไปดูสิข้างหน้ามีอะไร
ใครเนอะ
นี่มันอะไรเนี่ย
เกิดบ้าอะไรขึ้นวันนั้น
ชาวเผ่ามารายทางตอนเหนือของเมียนมาบางคน มีความศรัทธาในอู้โมฮา
ผมฝึกคาถาหนึ่งมาช่วยคุ้มครองแม่ และก็ทุกคนในครอบครัวเราได้ อู้โมฮาลา อาดังกาซา
โมฮาลาอาดังกาซาพวกแกรีบท่องตามฉัน
โมฮาลา อาดังกาซา
ที่นั่นคือต้นตอของเคราะห์ภัยทั้งหมด
ฮาธาคือคนบาปแห่งเผ่ามารายเพราะเขาไปเคารพในอู้โมฮาเลยถูกสวรรค์ลงโทษ
เย็นเหรินฮาลาอาดังกาซาโมฮาลาอาดังกาซาโมฮาลาอาดังกาซา
อามาซะแล้วเลิกตามได้แล้ว
ฮาลา สักที แม่เป็นแบบนี้เพราะอานั่นแหละ
ฮัลโหล
ไลฟ์ติดผี ห้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์